เพิ่งรู้ว่าตัวเองฉบับมินิมากจริงๆ ถ้าใครที่เป็นคอแบบคอถ่ายรูปคอเช็คอินนะคะต้องไม่พลาดที่ไร่เปี่ยมสุขเลย ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะมาเที่ยวแถวนี้นะแล้วหาที่พักนะคะก็สามารถมาพักที่ไร่เปี่ยมสุขได้ พี่จอยอ่ะมาที่ไร่เปี่ยมสุขนะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วแต่ว่าครั้งแรกอ่ะอัดอัดอยู่แล้วปรากฏว่าแบตกล้องหมด ครั้งที่สองนะคะอัดมาแล้วเรียบร้อยนะปรากฏว่าชุดที่แต่งไปมันไม่โอเคครั้งนี้นะคะจะครบถ้วนกระบวนความนะทุกอย่างเป๊ะปังอลังเวอร์นะคะอ่ะเดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปต่อฝากสนับสนุนสินค้าของพี่จอยด้วยนะคะตัวแรกคอลลาเจนจากรังนกสีทอง สอง วิตามินซีเกตฟาร์มาซีหนึ่งซองเทียบเท่ากับกินส้มถึงสิบสี่ผลเลยค่ะ สาม อัลฟาไฟเบอร์คลอโรฟิลดื่มได้ทุกวันสำหรับคนรักสุขภาพและพิเศษสุดๆสำหรับใครที่ดูจากคลิปช่อง Joy Style พี่จอยมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะสอบถามสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยก็พาทุกคนมาอยู่ที่ไร่เปี่ยมสุขนะคะซึ่งตรงนี้นะ อยู่ที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีของเรานี่เองนะคะก็ใกล้ๆนะอ่ะวันนี้พี่จอยจะมากินข้าวที่นี่ค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่จอยบอกไว้เนาะว่าพี่จอยมาถึงสามครั้งแล้วนะนี่นี่นะคะก็ สำหรับที่นี่นะคะจะมีทั้งเครื่องดื่มที่เป็นพวกกาแฟหรือว่าเป็นของที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับนมนะเกี่ยวกับ brown sugar อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะแล้วก็มีอาหารด้วยซึ่งอาหารก็มีหลากหลายเมนูนะคะราคาก็ไม่แพงแถมรสชาติยังอร่อยมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวพี่จอยพาเข้าไปดูในร้านกันค่ะเพราะว่าที่นี่นะนอกจากในโซนที่แบบว่าด้านนอกให้เราสำหรับถ่ายรูปสวยๆกันแล้วนะคะก็ยังมีโซนที่เป็นด้านในเนาะสำหรับเป็นห้องแอร์ทานข้าวได้นั่งดื่มพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วก็มีโซนนั่งด้านนอกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่จอยพาทุกคนไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เอา ตอนนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
จะเป็นซีรีส์เก๊กฮวยค่ะลูกค้าจะมีเป็นเก๊กกาแฟเก๊กบาวแล้วก็หลงบิ๊กค่ะหลงบิ๊กจะเป็นชาค่ะเก๊กบาวจะเป็นเก๊กฮวยกับนมสดแล้วก็เก๊กกาแฟจะเป็นเก๊กฮวยกับกาแฟสดค่ะ
อืมงั้นเอาเป็นเก๊กแฟ หนึ่งแก้วแล้วก็เก๊กบาวหนึ่งแก้วนะคะ ทุกคนที่นี่เขาก็มีเมนูอาหารหลายอย่างนะคะนี่ เนาะก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันชัดๆอีกทีนึงนะเผื่อทุกคนจะบอกว่าจะเป็นแบบเรื่องน้ำย่อยได้บ้างนะว่าแบบมีเมนูอะไรบ้างแต่ว่าที่เป็นเมนูเด็ดของที่นี่นะคะก็คือข้าวผัดปูกับยำปลาหมึกไข่นะคะยำหมึกไข่นะอันนี้สองเมนูนี้นะคะนะถ้าใครเป็นคนที่บอกว่ากินเผ็ดหรือว่าใครที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะก็มาลองสั่งกินกันได้เนาะแต่พี่จอยเนี่ย <laughs> พี่จอยสั่งเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับไปแล้วก็ผัดกะเพราหมูไข่ดาวเพราะว่าสองเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่ากินบ่อยมากๆแล้วก็พี่จอยเป็นคนที่แบบว่ากินเผ็ดมากไม่ได้ค่ะก็ท้องสองงานเพราะพี่จอยเป็นโรคกระเพาะเนาะก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงอ่ะมาเดี๋ยว นอกจากจะบอกว่านอกจากอาหารและเครื่องดื่มแล้วนะคะนะก็ยังมีเมนูที่เป็นเค้กด้วยนะคะทุกคน นี่ โหย น่ากินมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นราคากลางๆที่พี่จอยอ่ะก็ไป ไปรีวิวร้านเกี่ยวกับกับร้านกาแฟร้านอาหารมาเยอะแล้วเนาะก็ราคาถือว่าไม่ได้แพงเลยนะคะทุกคนแล้วก็หน้าตาน่ากินมากแถมปริมาณนะคะก็ชิ้นใหญ่ดูเยอะมากเลยนะคะก็ นะกินได้ค่ะสั่งได้และเท่านั้นยังไม่พอยังมีของฝากอีกด้วยนะมีของฝากให้สำหรับทุกคนเลยนะคะแบบใครแบบอยากได้ของฝากไปให้แบบญาติหรือว่าให้เพื่อนนะคะก็สามารถแวะซื้อที่นี่ได้เลยนะหรือไม่ต้องเป็นของฝากกินเองก็ได้หมดนะคะลองดูได้เลยมีเยอะมากนะมีหลายแบบเลยค่ะ ได้แล้ว
เค้กวาวค่ะ เค้กแฟร์ค่ะ
โอเคค่ะ
ต่ออยู่ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ
ได้ค่ะ สีน่ากินมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนหน้าตาน่ากินมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะเขาบอกว่าปกติแล้วจะไม่ได้เสิร์ฟจานเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ แต่พอดีว่าเป็นช่วงโควิดเนาะเขาก็เลยขออนุญาตที่จะเสิร์ฟอาหารใส่จานกระดาษ แล้วก็ช้อนนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกใส่ถุงเรียบร้อยแบบนี้นะ ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแล้วเตรียมนอนได้ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่ซอยจะพาไปดูรอบๆบรรยากาศของไร่เปี่ยมสุขกันแต่ว่า บอกว่าที่นี่เขามีที่พักด้วยนะคะทุกคน โอ้ ดังนั้นนะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูรอบๆบรรยากาศกันนะคะ ก็ไปดูห้องพักกันสักนิดนึงดีกว่าว่าห้องพักของที่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ที่นี่เขาก็มีเป็นที่พักด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอยู่ทางด้านขวามือนะ ถ้ามองหันหน้าเข้าร้านนะคะ ถ้าถ้าหันหน้าเข้าไร่เปี่ยมสุขนะคะ จะอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะ เดี๋ยวจอยพาเข้าไปดูกันค่ะว่าหน้าตาห้องจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าราคาที่พักคืนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าพักสี่คืนขึ้นไปนะคะ เขาจะคิด ราคาห้องละ ห้าร้อย นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าติดต่อเหมือนกับว่าเช่าทีเดียวห้าห้องขึ้นไปเลยนะคะ เขาก็จะคิดห้องละห้าร้อยเหมือนกัน มาค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันว่าหน้าตาห้องพักจะเป็นยังไงนะคะ เราก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ ห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่นะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะ ก็เป็นแบบห้องแอร์นะคะ เย็นๆสบายเนอะทุกคนค่ะ เตียงก็ถือว่าโอเคนะ อืม อ่ามีทีวีด้วย ก็มีโต๊ะสำหรับนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ อืมและเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็แบ่งเป็นสัดส่วนสะอาดดีค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับที่พักนะคะ อ่ามีโลมี มีระบบดูดระบายอากาศด้วยนะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะมาเที่ยวแถวนี้นะแล้วหาที่พักนะคะก็สามารถมาพักที่ไร่เปี่ยมสุขได้แต่ว่าตรงโซนที่พักนะคะเขาจะไม่ได้เรียกว่าไร่เปี่ยมสุขนะคะแต่ว่าเป็นเจ้าของที่เดียวกันนะทุกคนทีนี้พี่จอยก็พามาดูห้องเตียงเดี่ยวนะคะซึ่งห้องเตียงเดี่ยวนะมันก็จะมีเตียงแบบว่าเอามาสองเตียงนะคะมาต่อกันได้แล้วก็สามารถจะแยกเตียงได้เหมือนกันนะแล้วก็ของที่นี่นะคะที่พี่จอยบอกเนาะว่าเป็นเจ้าของเดียวกับไร่เปี่ยมสุขนะคะแต่ว่าเขามีชื่อว่า บ้านความสุขนะสำหรับตรงโซนที่พักนี้นะคะแล้วก็ที่นี่นะคะจะมีเป็นคีย์กุญแจแบบนี้ นะคะเวลาที่เปิดกุญแจเข้ามาเนาะก็มาเสียบเพื่อให้ไฟติดนะแล้วก็เดินเข้ามาก็จะมีรีโมทแอร์อยู่ทางด้านขวามือนะคะคือถ้าเดินเปิดประตูเข้ามาเนาะรีโมทแอร์อยู่ขวามือเลยอ่ะแล้วที่สำคัญนะคะก็ยังมีพวกแผนแผนผังนะว่าแบบเออออกไปแล้วนะคะเป็นทางหนีไฟตรงไหนอะไรยังไงนะคะก็ถือว่าระบบในเรื่องของความปลอดภัยนะมีครบเลยสำหรับเรื่องที่พักนะคะก็โซนห้องนะระบบต่างๆนะคะการออกแบบห้องเนี่ยเป็นเหมือนกับห้องเตียงเดี่ยวเลยนะแต่เพียงแต่ว่าเขาทำให้มีเตียงคู่ได้สำหรับคนที่มาเป็นคู่นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบรรยากาศของไร่เปี่ยมสุขกันต่อดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดแรกที่พี่จอยจะเข้าไปดูนะคะนั่นก็คือลานละลอยนี่ตรงนี้นะคะจะเป็นเนินขึ้นไปค่ะทุกคนแล้วก็ จากที่สังเกตนะจะเป็นลานกว้างๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าขึ้นไปแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ข้างล่างมีทุ่งทานตะวันด้วยแต่เสียดายตรงที่ถ้าเกิดว่ามายืนมุมนี้นะ จะไม่เห็นดอกทานตะวันเพราะว่าทานดอกทานตะวันนะคะหันหลังให้กับเราอ่ะดังนั้นเราต้องไปดูมุมด้านหน้าค่ะถึงจะสวย แต่ถ้าไม่นับ ไม่นับว่าดอกทานตะวันหันหลังให้เรานะมุมด้านหน้าของวิวพี่จอยที่พี่จอยมองตอนนี้นะคะคือแบบว่าสวยมากอ่ะ เฮ้ย มันเป็นมุมกว้างที่ดูได้ทั่วเลยนะคะว่าไร่เปี่ยมสุขนะคะมีอะไรตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง แต่หลักๆนะเดี๋ยวพี่จอยจะพาทุกคนนะคะไปดูตรงนู้นนะคะที่เป็นแคมป์ตรงนู้นค่ะน่าจะสวยมากเลยอ่ะแล้วก็ที่น่าจะสวยอีกหนึ่งที่นะคะก็น่าจะเป็น ตรงที่สะพานที่มีดอกไม้อยู่ตรงนู้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างล่างกันดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปดูตรงนี้เลยนะคะตามป้ายนี้เลยเนาะไม่รู้ว่าพอไปถึงตรงนั้นจะมีป้ายบอกจะทุกทุกที่หรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่พี่จอยจะพาไปดูวิวต่างๆในไร่เปี่ยมสุขนะคะแล้วก็ณตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วขออนุญาตเปิดภาพปิดจมูกออกนะคะเนาะเดี๋ยวไม่สวย ดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรสวยๆอีกบ้างนะ โห เริ่มต้นก็สวยแล้วอะทุกคนค่ะเขาประดับตกแต่งไปด้วยดอกกุหลาบนะแล้วก็มีเถาวัลย์นะคะหน้าตาเหมือนใบตำลึงเลยอะแต่ คิดว่าไม่น่าจะใช่ตำลึงเนาะเพราะใบมันใหญ่มากนะคะ หรือว่าใครคิดว่าใช่นะคะพิมพ์คอมเมนต์ไปนะ ทีนี้เดี๋ยวจอยจะพาไปดูบริเวณรอบๆด้านล่างกันนะว่ามีจุดสวยๆอะไรตรงไหนบ้างแต่ว่าด้านซ้ายมือที่จอยบอกเมื่อกี้โนว่ามันเป็นไร่ทานตะวันเป็นทุ่งทานตะวันนะคะคือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่จอยมาสองรอบนะคะดอกทานตะวันยังไม่มาเลยแต่ว่ารอบนี้ดอกทานตะวันบานแล้วคือสมใจมากๆเพราะว่าอารมณ์แบบเอ้ยฉันอยากจะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปแบบที่มีทุ่งทานตะวันเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ ตอนนี้จอยก็มาถึงสามแยกปากหวานแล้วนะคะสามแยกนี้นะถ้าเราเดินลงไปก็จะเจอกับสวนดอกทานตะวันนะคะน่าจะเรียกสวนเนาะเพราะว่ามันเป็นโซนดอกทานตะวันไว้ให้ถ่ายรูปเล็กๆนะแต่ก็ถ้าไปใกล้ๆนะคะก็น่าจะสวยอยู่นะแล้วก็ด้านขวามือของจอยนะคะก็จะเป็นทุ่งดอกไม้สีเหลืองอลามนะไม่รู้ว่าดอกอะไรเหมือนกัน คือจะบอกว่าจอยก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดอกๆสักเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะ ค่ะมาเป็นดวงถ่ายรูปกับดอกทานตะวันกันดีกว่าค่ะ จะบอกว่าครั้งแรกนะคะที่จอยมาเนี่ยดอกมันยังแค่นี้อยู่เองอ่ะโอ้แต่วันนี้เรามาแล้วแบบว่ามีดอกบานเหลืองสะพรั่งให้เราถ่ายรูปแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ดอกทานตะวันตอนนี้นะคะก็ยังจะบานแบบบานอยู่อย่างเงี้ยอีกประมาณสิบห้าวันนะแต่สังเกตดูนะทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่ามันจะมีดอกที่ยังไม่บานอีกหลายดอกเหมือนกับว่าเขาปลูกเพื่อที่สลับกันนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาได้อีกนะคะก็น่าจะบอกว่าประมาณเดือนนึงอ่ะเออยังมาได้อยู่ยังมาเห็นดอกทานตะวันอยู่อีกค่ะทุกคน เฮ้ยมีดอกที่ใหญ่กว่าดอกนี้อีกค่ะ เออ จะบอกว่ามันสูงกว่าจอยอีกอะ <laughs> เพิ่งรู้ว่าตัวเองฉบับมินิมากจริงๆนะทุกคน ดอกทานตะวันยังสูงกว่าคิดดูอะ ไปเดี๋ยวไปดูรอบๆกันต่อค่ะ มาถึงไฮไลท์ที่จอยชอบมากๆของที่นี่นะคะนั่นก็คือตรงนู้น จะบอกว่ามาถึงไม่ได้นะใกล้จะถึงค่ะเพราะว่า เป็นจุดที่พี่จอยอ่ะชอบมากๆนะคะนั่นก็คือตรงเต็นท์ตรงด้านหน้าจอยนะคะมา เฮ้ย อุ๊ย ตรงนี้มีสะพานไม้ไผ่ด้วยทุกคน อารมณ์แบบประมาณเดินแบบ <laughs> มาถึงแล้ว จุดที่ร่มสักนิดนึงนะคะ อ่ะ มาขอแอบนั่ง นี่ได้วิวสวยๆเยอะนะ ถ้าใครที่เป็นคอแบบคอถ่ายรูป คอเช็คอินนะคะ ต้องไม่พลาดที่ไร่เปี่ยมสุขเลย เพราะว่ามีที่ให้ถ่ายรูปเยอะนะ หลายมุมมากๆ น่าจะเป็นร้อยเทคอะค่ะ ถ้าแบบว่านะ มาเพื่อสำหรับถ่ายรูปโดยตรงนะคะ อ่ะเดี๋ยว พักเหนื่อยพอสมควรแล้วนะคะ เริ่มหายหอบแล้วหลังจากบอกว่ากระโดดรถเต้นมาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูตรงเต็นท์กันค่ะว่าเต็นท์เนี่ยที่จอยมองเห็นไกลๆนะ เวลามาถึงจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนนะคะ ถึงตรงเต็นท์แล้วค่ะทุกคน โหยบรรยากาศตรงนี้นะคะ อารมณ์เหมือนประมาณว่ามาแคมป์ไฟอ่ะ <laughs> เออนะก็จะมีเต็นท์มีแบบ ของมีเหมือนเป็นอะไรนะซุ้มไฟอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีที่สำหรับถ่ายรูปมี prop ให้เราหยิบมา act ถ่ายรูปเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ดอกไม้แห้งหรือว่าจะเป็นหญ้านะคะ ก็มีเยอะอ่ะโอ้โห ได้หลาย act มากๆนี่ ตอนนี้พี่จอยก็มาถึงตรงสวนกระท่อมลุงเตี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าตรงนี้นะลมเย็นมากๆเลย แล้วก็ มีที่ให้นั่งแบบให้นอนพักผ่อนหย่อนใจด้วย และตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นน้องเป็นศาลาเป็นพื้นที่โล่งๆให้กับให้เรานั่งก็คือแบบเหมือนจะมากันหลายคนก็ได้นะ เหมาะสำหรับคนที่แบบเอออาจจะมาแบบปิกนิกอ่ามาคุยงานกัน หรือมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กระหว่างคู่หนุ่มสาว หรือว่าว่าใครเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยาก็มานั่งคุยกันได้นะคะ บรรยากาศแบบว่าร่มรื่นเย็นๆสบายนะ คือข้างนอกเนี่ยถ้าเดินไปดงแดดนะคะ อากาศก็แบบว่าแดดมันแรงเนาะอากาศก็จะร้อนแต่ว่าพอนั่งอยู่ในร่มแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าลมมันเย็นสบายมากๆเลยค่ะ คือมันไม่ได้มีไอแดดไอร้อนเข้ามาเลยอะ อืม ฟินมากถ้าเกิดว่านั่งหรือว่าแบบเอยถ้าเกิดว่านอนสิต้องบอกว่าถ้าเกิดว่านอนก็คงหลับยาวๆไปเลยค่ะหลับแบบสบายๆชิลๆมากเลยอะ ทุกคนจอยมาเจอบ้านแม่มดแหละ ไม่ใช่นะคะ มันเป็นอีกหนึ่งพ็อปที่เอาไว้สำหรับถ่ายรูปได้นะคะ ก็เป็นบ้านฟางเนาะสไตล์แบบเป็นกองฟางนะสามเหลี่ยมสูงๆนะคะ แล้วก็มีฟักทองลูกใหญ่ๆอีกหลายลูกเลยล่ะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ได้อีกหลายช็อตเลยทุกคนค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นโซนที่จะมาก่อนที่จอยอะไปถึงบ้านต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านต้นไม้กันต่อดีกว่าว่า ไม่ถึงสักทีไปดูนะว่าเฮ้ยบ้านต้นไม้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะ มาถึงบ้านต้นไม้แล้วค่ะทุกคนนี่ บ้านต้นไม้ของที่นี่นะคะเขาจะเป็นโครงเหล็กนะแล้วก็ไม่ได้มีหลังคานะคะแต่ว่าเป็นโครงที่อยู่กับต้นไม้เลยทำเป็นสไตล์บ้านเนาะก็เป็นอะไรที่แบบนะดูแปลกๆดีนะคะแต่ว่าที่นี่นะจอยบอกเลยว่ามันก็รู้สึกแปลกๆดีนะเพราะว่าเวลาที่อยู่ด้านนอกนะคะเวลาที่แบบว่าเดินอยู่กลางแดดเนี่ยลมที่พัดมานะมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นไอร้อนนะคะแต่ว่าพอเวลาเราเข้าร่มมาเมื่อไหร่นะปรากฏว่า ลมที่พัดมาเนี่ยมันจะเป็นลมเย็นๆสบายๆนะก็ถือว่าตรงบ้านต้นไม้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่งคุยกันได้นะถ้าใครแบบซื้อกาแฟซื้อเครื่องดื่มมาแล้วก็จะเดินมาแล้วก็มานั่งกินกาแฟมาดื่มกาแฟกันตรงนี้หรือเครื่องดื่มกันตรงนี้เย็นๆได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวจอยจะพาทุกๆคนนะไปดูบรรยากาศจากด้านบนกันว่าบนบ้านต้นไม้นะคะจะบรรยากาศเป็นยังไงและจะสวยขนาดไหนนะคะ ขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนแรกที่อยู่ข้างล่างนะอยากจะบอกว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะแต่พอ ขึ้นมาจริงๆแล้วแบบ มันก็สูงเหมือนกัน <laughs> โอ้ แต่ก็เอาค่ะ เพราะว่าพอขึ้นมาแล้วก็ได้มุมที่แบบสวยมากๆนะ แถมลมยังเย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคน เฮ้ย ตรงนู้นมีน้องวัวด้วยทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องวัวกันบ้างดีกว่า ด้านหลังจอยก็เป็นน้องวัวนะที่จอยบอกตรงที่จอยเห็นจากบ้านต้นไม้นะคะก็ จริงๆก็อยากเดินไปนะแต่ว่าตอนนี้เขารดน้ำต้นไม้กันอยู่ค่ะทุกคนก็เลยแบบนะไม่ไม่กล้าเดินไปเพราะว่าเดี๋ยวเปียกนะคะเดี๋ยวจะชุ่มฉ่ำเกินไปเนาะ อ่ะบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่สามารถนั่งเล่นนอนเล่นกันได้อุ้ยเขาปิดน้ำแล้วว่า นะคะแต่ก็เดินไปยากอยู่ดีนะคะเพราะว่ามันน่าจะแฉะอยู่เหมือนกันนะสำหรับที่พื้นนะคะพื้นน่าจะแฉะอยู่แหละ และก็เดี๋ยวพี่จอยจะพาไปดูจุดไฮไลท์ของที่นี่อีกหนึ่งจุดนะคะนั่นก็คือสะพานของดอกทองอุไรนะคะหรือว่าต้นทองอุไรนั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นสะพานที่มีดอกของต้นทองอุไรนะคะซ้ายขวาเลยเดี๋ยวพี่จอยจะพาไปดูกันค่ะตรงนั้นน่ะน่าจะสวยมากๆเลยแหละ ที่ไร่เปี่ยมสุขนะคะเวลาที่เราซื้อเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วอ่ะถ้าทุกคนไม่อยากนั่งดื่มเครื่องดื่มหรือว่านั่งกินอะไรในตรงโซนที่เป็นร้านเนาะก็สามารถถือแล้วก็เดินมาหาที่นั่งกินตามตรงบริเวณตามที่จอยเดินผ่านๆมาได้นะคะเพราะว่าที่นี่จะมีทั้งซุ้มที่เป็นซุ้มฟางนะมีเก้าอี้ให้นั่งเยอะมากนะคะหลายจุดเลยนะก็สามารถที่จะแบบว่าเออเดินชมไปกินไป ชิมไปฟินๆไปได้เรื่อยๆนะคะทั่วบริเวณเลยเนาะแล้วก็ก่อนที่จอยอ่ะจะพาไปที่สะพานต้นทองอุไรนะแอบเห็นโซนตรงนี้ค่ะที่เป็นด้านขวามือของจอยนะจะมีดอกไม้สีม่วงแล้วก็ดอกไม้สีขาวอยู่ด้านขวามือด้วยนะคะก็บอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ใครอยากจะถ่ายรูปเพิ่มก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะเพราะว่ามีดอกไม้สวยๆให้ถ่ายรูปเพิ่มด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้จอยก็มาถึงสะพานต้นทองอุไรเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเป็นจุดไฮไลท์จุดสุดท้ายของที่นี่เลยสำหรับพี่จอยนะอ่ะการเดินทางใน <laughs> อุ้ยพูดซะยาวใช่นะการเดินเที่ยวในไร่เปี่ยมสุขของพี่จอยวันนี้นะคะพี่จอยเนี่ยเดินลงมาเนาะก็มาถึงตรงแยก แยกปากหวานอ่ะสับแยกปากหวานนะคะเลี้ยวซ้ายตรงสับแยกปากหวานนะแล้วก็ผ่านตรงเต็นท์แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง กระท่อมนะอ่ะกระท่อมลุงเตี้ยนะคะแล้วก็ไปผ่านไปเรื่อยๆนะคะจนถึงอะไรนะเหมือนบ้านแม่มดตรงนั้นเนาะที่เป็นฟักทองลูกใหญ่ๆแล้วก็ไปที่บ้านต้นไม้นะย้อนกลับมาเป็นวงกลมนะคะก็คือมาที่ศาลาเปี่ยมสุขแล้วก็มาถึงจุดจุดนี้ค่ะคือสะพานต้นทองอุไรนี่เองนะพี่จอยเดินเป็นวงกลมนะคะตอนนี้ก็เป็นขากลับแล้วแล้วก็จะไปถึงเดินย้อนไปถึงหน้าร้านนะหน้าร้านของไร่เปี่ยมสุขนะคะก็ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมนะฝากเอาไว้ด้วยสำหรับการที่จะไม่เด็ดดอกไม้นะคะ เพราะว่าการที่เราอ่ะดูแลต้นไม้หรือว่าดูแลดอกไม้พวกนี้นะคะ มันมีค่าใช้จ่ายเนาะมันมีค่าคนงานต่างๆนะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะสำหรับการช่วยกันดูแล แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าถือเครื่องดื่มถือแก้วน้ำกันมาแล้วนะคะ อย่าทิ้งกันไว้แถวนี้นะคะ ให้ไปกลับไปทิ้งตรงที่เขามีถังขยะเตรียมไว้ให้เนาะอ่ะโอเคนะคะ ช่วงท้ายคลิปแล้ว ใครยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่อง Joy Style ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้รู้เวลาที่พี่จอยลงคลิปใหม่ๆกันเนาะทุกคนค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่จอยทิ้งท้ายไว้สำหรับการพาเที่ยวชมที่ไร่เปี่ยมสุข ด้วยการเดินผ่านไปตรงสะพานตรงนี้เลยเนาะฟินๆนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ